สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับช่วงนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับ สีม่วงสดใสแล้วก็มีหน้าน้องคนนี้อยู่นะครับ แน่นอนครับเป็นคนอื่นไปไม่ได้นอกจาก แคปออมปุญญวีจึงเจริญสมาชิก รุ่นที่ 2 ของวง BNK48 แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็นกัปตันวง CGM48 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยแหละว่าการทำหน้าที่กัปตันวง CGM48 ของแคปออมเนี่ย น้องทำหน้าที่ได้ดีมากๆ ทำหน้าที่ได้เยี่ยมจริงๆ ทำให้โอ้โหวง CGM48 เนี่ยพัฒนามาได้ไกลมากๆ ไม่มีใครเป็นห่วงแล้วนะครับว่าวงจะเป็นยังไงจะอยู่รอดไหมนะครับ ภายใต้การนำของแคปออมนะครับ แล้วก็บางทีน้องก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆ จนเราแทบจะลืมไปเลยว่า น้องเคยเป็นสมาชิกของวง BNK48 มาก่อนนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน สมาชิกรุ่นที่ 2 ของวง BNK48 นะครับ ก็ ต้องบอกแหละว่าในช่วงที่ แคปออมเข้ามาใหม่ๆเนี่ยน้องผมว่าน้องทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับ เป็น member ที่ รู้จักกาลเทศะมีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็ให้เกียรติผู้อื่นมากๆ แล้วก็ เป็นคนที่ คอยวางระเบียบวินัยให้แก่ member รุ่นที่ 2 ทุกคนทำให้ member รุ่นที่ 2 เนี่ย พัฒนาตัวเองขึ้นมาไกลมากๆ จนมี ความสามารถมีไหวพริบปฏิภาณอะไรเท่ากับรุ่นหนึ่ง แล้วก็ผสมกลมกลืนกันได้ อย่างทุกวันนี้เนี่ยก็พื้นฐานหลักๆ ก็มาจากแคปออมนี่แหละนะครับ ส่วนในเรื่องของส่วนตัวเองเนี่ย แคปออมก็ ต้องบอกว่าจะใช้คำว่าประสบความสำเร็จมาตั้งแต่เข้าวงเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่า ใน member รุ่นที่2เนี่ยเขาเข้ากันมาตั้งแต่ ช่วง ปลายปลาย River เนี่ยอัลบั้ม1 River เนี่ยก็เริ่มมี เปิดตัวกันแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็พอซิงเกิล4 คิมิวะเมโลดี้เนี่ยก็ เริ่มทำงานอย่างจริงจัง มีเพลงเดบิวต์ของรุ่นก็คือเพลงฤดูใหม่ แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะมี เพลง หลักของซิงเกิลก็คือเพลงคิมิวะเมโลดี้เนี่ย ก็มี member รุ่นที่2ถึง5คนที่มีรายชื่อติด SENBATSU ของเพลงด้วยนะครับ และก็1ใน5คนนั้นก็จะมีแคปออมอยู่นั่นเองนะครับ หลายคนก็ มองว่า มันจะมีบางมุมแหละที่เขามองว่าเอ้ยแคปออมแล้วก็แก๊งปลาเผาเนี่ย ประสบความสำเร็จเร็วเกินไปหรือไม่นะครับเพราะว่าเข้ามาปุ๊บได้เป็น SENBATSU เลยซึ่งยังไม่มีผลงานอะไรรองรับ อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอยู่ๆเข้ามาถูกจับติด SENBATSU เลยแต่ผมก็มองว่า ในการคัดเลือกการติด SENBATSU ของวงเนี่ย มันน่าจะมีเกณฑ์อะไรที่ชัดเจนอยู่ที่คุณครูเขาใช้ในการเลือก SENBATSU แต่ละครั้งหรือผู้บริหารเองก็ตามเนี่ยไม่ว่าเป็นเรื่องของความสามารถความนิยมหรือว่าเรื่องของหลักการตลาดอะไรก็แล้วแต่นะครับจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยเอาเป็นว่าแคปออมก็มีรายชื่อติด SENBATSU ครั้งแรกใน ซิงเกิลคิมิวะเมโลดี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ เหมาะหรือไม่เหมาะอะไรไม่รู้ครับมันวัดกันที่ ผลงานหน้าม่านผลงานหน้าเวทีนะครับซึ่ง ผมก็เคยไปดูแคปออมร้องเต้น ทำหน้าที่ในฐานะ SENBATSU ซิงเกิลที่4คิมิวะเมโลดี้สดๆมาแล้วนะครับในงานตอนนั้นน่าเป็นงานอาหารในอย่างของ Workpoint เขาที่ เมืองทองธานีนะครับแล้วผมก็ เห็นเลยว่าโอ้แคปออม ตัวน้องบางๆเล็กๆนะแต่ว่าเต้นได้ อ่อนช้อยแล้วก็เข้มแข็งผสมผสานได้อย่างดีงามมากนะครับเรื่องของการพูดอะไรก็ทำได้ดีมากๆนะถ้า พูดถึงในระยะนั้นที่น้องเพิ่งเข้าวงมาใหม่ๆนะน้องทำได้ดีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เยี่ยมมากๆน้องทำหน้าที่กับโอกาสที่น้องได้มาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆเหมือนที่เคยน้องเคยพูดไว้ช่วงหลังๆแหละว่าน้อง ต้องทำตัวให้พร้อมสุดเพื่อเมื่อมีโอกาสเข้ามาน้องจะได้ทำให้เต็มที่นะครับนั่นคือครั้งแรกที่น้องติด ไม่ใช่ติด SENBATSU ในซิงเกิลของ BNK48 นะครับแล้วก็หลังจากนั้นน้องก็ ไม่ติด เพลงอะไรเลยไม่ว่าเพลงหลักหรือเพลงรองนะครับจนกระทั่ง ย้ายเข้ามาเป็น กัปตันวง CGM48 แล้วก็ น้องก็ ทำหน้าที่ของกัปตันวงได้ดีมากนะครับไม่ว่าเป็นบทบาทของการเป็นผู้นำหรือบทบาทของบนเวทีอะไรก็ตามน้องทำหน้าที่ได้ perfect สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับแล้วก็ติด SENBATSU ของวง CGM48 มาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่106ไม่ว่าจะเป็นเมลอนจูส ไม่ว่าจะเป็นมะลิไม่ว่าจะเป็น AN Pressure แล้วก็ซิงเกิลล่าสุดไมเอชิกะมุกะเนะน้องติดมาตลอดนะครับแล้วก็ น้องก็อธิบายแล้วว่าน้องติดด้วยตัวเองนะครับไม่ได้ติดในฐานะที่เป็นกัปตันวงแต่อย่างใดนะครับ ทุกคนต้องสอบวัดระดับต้องอยู่ในกฎเดียวกันทั้งนั้นนะครับ อ่ะแล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง ก็มีเรื่องที่ทำให้ ไม่ว่าพวกเราเองก็เซอร์ไพรส์แล้วตัวน้องเองก็เซอร์ไพรส์เช่นกันนะครับก็คือ ในวันที่เขา ถ่ายทำ MV สวัสดีปีใหม่ที่ถ่ายรวมกันระหว่าง member BNK48 และ CGM48 เนี่ย ช่วงท้ายงานเนี่ยครูปิ่นก็ขึ้นมาประกาศซิงเกิลใหม่ของ วง BNK48 นะครับแล้วก็ประกาศรายชื่อคนที่ติด SENBATSU ในเพลงหลักด้วยซึ่ง พอประกาศมาก็ มีชื่อแคปออมอยู่ในนั้นเฉยเลยนะครับซึ่ง แคปออมเองก็ตกใจมากๆนะครับถึงขั้นหันไปหาเชอว่า ฉันเหรอหรืออะไรไงแล้วเชอก็ทำท่าไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไอ้ข้อสงสัยก็คลายลงเมื่อครูปิ่มบอกว่านี่คือซิงเกิลที่ทำงานร่วมกันของ2วงนะครับก็คือ BNK48 แล้วก็ CGM48 นะครับก็ เลยกลายเป็นครั้งที่2ที่แคปออมมีรายชื่อติดSENBATSU ของวง BNK48 ในเพลงไซโอนาระครอนะครับซึ่ง ก็ต้องบอกแหละว่า น้องก็ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมเช่นเคยนะครับยิ่งมาได้กลับมาทำงานร่วมกันกับแก๊งปลาเผาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งแล้วด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้น้องมีกำลังใจในการทำงานเหมือนกับได้เจอ แก๊งเก่าแก๊งเพื่อนสนิทเก่ารวมถึงกับได้กลับมาเจอ น้องๆ member รุ่นที่2ทุกคนที่เขาเคารพนับถือแคปออมมากๆนะครับออมก็ มีกำลังใจในทำงานเยอะขึ้นนะครับเหมือนกับได้คืนสู่เหย้าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ในการทำงานเองเนี่ยในส่วนร้องเต้นบนเวทีไม่ต้องห่วงอยู่แล้วแคปออมเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับยิ่งเพลงนี้มันมีความอ่อนช้อยอ่อนหวานเนี่ยน้องยิ่งทำได้ดีเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของการเดินสายอันนี้ประทับใจมากๆนะครับเพราะว่า ในส่วนของ member รุ่นที่1รุ่นที่2หรือ CGM น้องคุ้นเคยดีอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่า ในการเดินสายออกงานต่างๆเนี่ยในช่วงที่แคปออมได้ทำหน้าที่เดินสายเนี่ยก็จะมี member รุ่นที่3ที่น้องไม่เคยร่วมงานอยู่ด้วยนะครับซึ่ง สิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือแคปออมสามารถเข้ากับน้องๆรุ่นที่3ได้อย่างดีมากๆนะครับเท่าที่ผมจำได้วันที่ไปออกด้วยกันก็จะมีน้องแพมแพมคนหนึ่ง นะครับก็ ดูเข้าขากันได้ดีนะครับแล้วผมก็มั่นใจเลยว่าแพมแพมน่าจะ ได้เรียนรู้สิ่งดีๆต่างๆมากมายในตัวของ แคปออมนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของความมีระเบียบวินัยความเป็นผู้นำหรือการทำไงตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่อะไรต่างๆเนี่ยผมว่า แพมแพมโชคดีมากที่ได้ทำงานร่วมแคปออมแล้วคงเรียนรู้สิ่งดีๆของแคปออมมาปรับใช้กับตัวเองอีกมากมายแล้วเราก็เห็นอยู่ว่าแพมแพมเติบโตเป็นไอดอลแบบไหนนะครับ ก็ ถือว่าเป็นครั้งที่2ที่แคปออมมีโอกาสได้เป็นSENBATSU ใน วง BNK48 แล้วก็พิเศษด้วยเพราะว่าน้องเป็นในฐานะ สมาชิกของวง CGM48 แล้วนะครับ แล้วก็ ครั้งล่าสุดไม่นานมานี้เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ใน teaser ของแต่ละคนไปนะครับ ก็ไล่ๆลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เปิดมาด้วยแคปออมเป็นคนแรกเลยก็คือเพลง Believers นะครับที่ เป็นเพลง หลักของซิงเกิลล่าสุดของวง BNK48 ที่ เลือก SENBATSU มาจากงาน General Election ครั้งล่าสุดนะครับ ที่แฟนคลับร่วมแรงร่วมใจโหวตมาให้นะครับแคปออมก็ มีรายชื่อติด SENBATSU ในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดตัวมาเป็นคนแรกเลยเพราะว่าน้องอยู่ในอันดับที่ 16 นะครับ ก็ต้องบอกว่าพอเห็น teaser ในส่วนของน้องมาเนี่ยผมนี่ว้าวมากน้องน่ารักสดใสมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ดีใจด้วยที่แคปออมได้กลับมาติด SENBATSU อีกครั้งนะครับ และสังเกตไหมครับว่าการติด SENBATSU ในวง BNK48 แต่ละครั้งของแคปออมเนี่ยมีความพิเศษอยู่มากมายทั้ง 3 ครั้งเลยนะครับ ก็ ผมไม่รู้นะว่า ผลงานมันจะออกมาเป็นเช่นไรแต่ผมมั่นใจว่าแคปออมจะทำงานทำหน้าที่ตรงนี้ออกมาได้เต็มที่อย่างแน่นอนเพราะน้องทราบดีว่า น้องติด SENBATSU ได้ครั้งนี้ เพราะว่ามาจากแฟนๆร่วมแรงร่วมใจโหวตให้น้องและน้องต้อง ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด นะครับ ก็ วันที่ 28 มาเป็นกำลังใจให้แคปออม แล้วก็น้องๆคนอื่นๆ ที่มี รายชื่ออยู่ในซิงเกิลนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ